กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องของกิ้งกือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดสามควายเผือก พวกเราเดินสำรวจสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตใต้ต้นไม้ บริเวณสวนหย่อม และบริเวณแปลงเกษตรของโรงเรียน พวกเราสังเกตเห็นกิ้งกือกำลังเดินมุดเข้าไปใต้ดิน จึงเกิดความสงสัยว่า กิ้งกือมีจำนวนขามาก ทำไมเดินได้ช้าจัง พวกเราจึงสืบเสาะดังนี้
นี่ไงทุกคนเราได้กิ้งกือแล้ว เราไปสืบเสาะกัน
วันนี้เรามาทำสืบเสาะอิสระเรื่องของกิ้งกือ งั้นเราไปถามครูกันเถอะ พวกเราสงสัยว่ากิ้งกือมีลักษณะทางกายภาพอย่างไร เราจึงไปสอบถามข้อมูลจากคุณครู คุณครูบอกว่ากิ้งกือที่พบในโรงเรียนมีสีน้ำตาลแดง เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง มักจะออกมาให้พบเห็นในช่วงฤดูฝนตามพื้นบ้านเรือน มีความยาว 10 หรือ 20 เซนติเมตร ลำตัวกว้าง 20 มิลลิเมตร และมีขาจำนวน 80 ถึง 400 ขา ส่วนหัวมีปากฟันแต่ไม่มีตา กิ้งกือใช้หนวดในการนำทาง พวกเราสงสัยอีกว่ากิ้งกือก้าวขาอย่างไรล่ะ เราจึงถามคุณครูต่อ คุณครูบอกว่ากิ้งกือเป็นสัตว์ที่มีขามาก แต่ขากิ้งกือสั้น กิ้งกือจะมีขาที่ยืดออกมาจากปล้องสองคู่ในแต่ละปล้องและขาจะสั้นเรียงอยู่ใต้ลำดับตัว
เมื่อถามคุณครูเสร็จแล้ว เราไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เรารู้แล้วว่ากิ้งกือมีลักษณะอย่างไร กิ้งกือเป็นสัตว์ที่มีขามาก มีขาที่ยื่นออกมาจากปล้องสองคู่ในแต่ละปล้อง และขาจะสั้นเรียงอยู่ใต้ลำตัว เราสงสัยว่าในเวลา 1 นาที กิ้งกือจะเคลื่อนที่ได้กี่เซนติเมตร งั้นเราไปทดลองกันเถอะ
ได้ไหมได้ไหม
ไปตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตีค้างไว้ เออพี่ก็ยังใช้มือผลักมันทำไม
ไหน โอ้ตัวนั้นเดินไปไหนล่ะ
อันนี้ตัวที่สอง
นี่สองหรือหนึ่ง
เออตัวที่สองมีเดินไปไหนไม่รู้โอ้มันไปไหนตัวที่หนึ่งชนะ
26 เซนติเมตรนะ
26 เซนติเมตรใช่ไหมเธอ
ใช่ เรามาลองทดลองรอบที่สองกันเถอะ
ตอนการทดลอง เราใช้แว่นขยายส่องดูลักษณะภายนอกของกิ้งกือ ทำการออกแบบตารางบันทึกผล โดยนำกิ้งกืออยู่ที่จุดเริ่มต้น และวัดระยะทางโดยใช้ไม้บรรทัด
เรามาทดลองครั้งที่สามกัน
วัด และเริ่มจับเวลาขณะที่กิ้งกือเริ่มเดินในเวลา 1 นาที พร้อมบันทึกผล
น้องมีหลายขา น้องเลยเดินช้า
น้องน่าจะลำบากน่าดูเลย
แบบบันทึกการสืบเสาะในเวลา1 นาที เรื่องของกิ้งกือ กิ้งกือตัวที่หนึ่งรอบที่หนึ่งได้เวลา 26 เซนติเมตร รอบที่ 3 ได้ระยะทาง 21 เซนติเมตร สรุปผลการทดลอง กิ้งกือใช้เวลาในการเดินทาง เฉลี่ยอยู่ที่ 22 เซนติเมตรต่อ 1 นาที
จากการสืบเสาะเรื่องของกิ้งกือทำให้พวกเรารู้ว่าจำนวนขาไม่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของกิ้งกือ กิ้งกือมีขาเยอะไม่ได้แปลว่าจะต้องเคลื่อนที่ได้ไวเสมอไปนะ ขาเยอะแต่สั้นก็ทำให้เคลื่อนที่ได้ช้านั่นเองครับ
ประโยชน์การสืบเสาะเรื่องของกิ้งกือ ได้เรียนรู้ลักษณะทางกายภาพของกิ้งกือ สามารถวัดระยะทางเป็นเซนติเมตร และบอกเวลาเป็นนาทีได้ รวมถึงบอกสาเหตุที่กิ้งกือเดินช้า